คือติดคุกหรือไม่ติดคุกหนูไม่ห่วงเท่าอะไรนะติดเชื้อในกระแสเลือด
ไม่อยากติดคุกที่สุด
เสียเกียรติดีกว่าเสียชีวิต <laughs> ถูกตอนระยะยาวและถูกตอนถาวร
ไปถึงพรรคเพื่อไทย
ใช่ 21 ถึงประมาณ 28 29 มันจะมีฤกษ์ที่ดีในการที่จะเอาคนหนึ่งขึ้นมา เดือนกันยาเนี่ย ถ้าสมมุติเนี่ยลุกฮือรุนแรงปิดถนนน่ะ โดนรัฐประหารแน่นอน
ตอนหลังเนี่ยก็ดูเหมือนจริงจังแล้วก็เปลี่ยนอีกจนล่าสุด
อืม
วันนี้วันที่3เมื่อเช้า
ค่ะ
ก็มีคนใกล้ชิดมาบอกว่าที่จะมาวันที่10ขอเลื่อนไปก่อนเขาเลื่อนจริงไหมคะ
เออ เออ ค่ะ หนูพูดทุกครั้งเสียเกียรติดีกว่าเสียชีวิต <laughs> รักษาชีวิตของตัวเองดีที่สุดเสียเกียรติเสียคำพูดเสียไปเถอะใช่เอาตัวเองให้รอดก่อนหนูขอพูดแค่นี้
เขาก็เสียคำพูดเยอะนะเมื่อก่อนเขาบอกว่าเขาจะกลับมาโดยที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องจัดตั้งรัฐบาลเพราะเขาจะกลับมาบิ๊กตู่ก็ยังเป็นนายกอยู่แต่ตอนนี้มาเปลี่ยนบอกว่า
ใช่ อ่า อืม อ่า
เดี๋ยวรอให้จัดตั้งรัฐบาล
มันพลิกไปหมดไงคะมันพลิกไปหมดหนูก็เข้าใจนะเป็นหนูหนูก็อ่ะโอเคเราคิดว่าเราชัวร์แล้วอะเรา make sure แล้วว่าทุกอย่างมันเป็นไปตามสิ่งที่เราคาดการเอาไว้อะแต่ถึงเวลามันไม่ใช่อะก็ถอยมาก้าวหนึ่งใครจะเป็นยังไงช่างมันก่อนอย่าเพิ่งพูดใครอยากว่าว่าไปแต่เราต้องเอาตัวเรารอดก่อนอันนี้หนูก็คิดว่าท่านก็ตัดสินใจถูกต้องนะ
คนที่เคยสนิทเขา ที่มาออกรายการทุกวันเนี่ยก็บอกว่าที่เขาบอกว่าจะกลับมา20ครั้งหรืออะไรเงี้ยแล้วก็มา
อืม อืม
ชอบมักจะได้ข่าวดีมาตลอดแล้วก็บอกว่าจะกลับแต่พอสุดท้ายใกล้ๆมักจะเป็นข่าวร้ายก็เลยเปลี่ยนใจไม่กลับ
อืม คือคนเรากว่าจะได้แบบมีดวงที่ถึงขนาดได้เป็นนายกกี่สมัยกี่สมัยอะต้องมีเทวดามีเทพมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะคุ้มครองให้รอดพ้นทุกอย่างอยู่แล้วแล้วท่านก็รอดมาตลอดเพราะฉะนั้นหนูก็ถือว่าท่านคือคนที่ดวงแข็งมากๆคนหนึ่งแล้วก็ถือว่ารอบเนี้ยอย่ากลับเลยพูดทุกครั้งเลยว่าอย่ากลับแล้วก็ หนูก็อยากให้ทุกคนเข้าใจท่านว่าถึงแม้การพูดอะไรออกไปอะพูดแล้วมันเหมือนสัจจะแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าสถานการณ์โดยรอบของชีวิตของท่านครอบครัวของท่านอะอะไรสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นชีวิตของท่านสำคัญที่สุดท่านก็เลือกไม่กลับก็ถูกต้องแล้ว
แล้วถ้าเกิดเขาเลือกกลับ
ยังไงก็โดนกลับมายังไงก็โดน
หมายความว่าเขาก็ถูกหลอก
ใช่คือจะพูดว่ากลับมาเสียสละเพื่อให้ ท่านยิ่งลักษณ์ได้กลับมามีชีวิตเหมือนเดิมเอาพูดตรงๆเลยเนาะถ้าท่านจะเสียสละเพื่อครอบครัวหนูก็ไม่แนะนำหรอกเพราะว่ามันไม่ได้ผล แล้วถามว่ามันจะเป็นรัฐบาลผสมไหมมันผสมอยู่แล้วน้ำเงินกับแดงมันผสมกันหมด
การที่ยอมให้พรรคตัวเองไปผสมขั้วแล้วยอมเสียมวลชนมันคุ้มเหรอ
เนี่ยคือสิ่งที่หนูถามตัวเองกับท่านยมมาตลอดว่าเราเจอสถานการณ์แบบนี้เขาทำเหมือนกับว่าเราจะไม่มีการเลือกตั้งอีกต่อไปแล้วใช่ไหมใช่ไหมคะความรู้สึกของหนูนะหนูก็ถามท่านยมแบบเขาแย่งกันครั้งนี้เนี่ยแย่งกันแบบสุดชีวิตคือแบบไม่สนใจประชาชนแล้วว่าประชาชนจะเป็นยังไงตัวเองจะถูกตอนไหมมันต้องมีอะไรสิเขาถึงสู้กันแบบหนักขนาดเนี้ยใช่มันแปลกๆไง
แล้วท่านยมว่าไง
<laughs> ท่านยมก็บอกว่า มันก็ต้องมีอะไรภายในที่มันอาจจะมีการเปลี่ยนระบบ ที่อาจจะเห็นได้ชัดเจนอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นก็เตรียมไว้เลยว่ายังไงหนึ่งก็ถูกตอนอยู่แล้วถูกตอนระยะยาวและถูกตอนถาวร
หมายถึงพรรคเพื่อไทย
ใช่แต่ที่อยู่ได้ยังอยู่ได้แบบงงๆอยู่เรื่อยๆอยู่แข็งๆก็คือเสื้อสีหนูนี่แหละ <laughs> ใช่สิ่งที่หนูถามท่านยมอ่ะเขาจะให้เลือกตั้งอีกหรอหรือเขาจะปล่อยให้ระยะเวลามันเนิ่นนานซะจนคนลืมสถานการณ์แบบนี้ท่านยมก็บอกว่ามันมีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงแบบสุดขั้ว
สีน้ำเงิน
ช่วงประมาณปี67 68
เปลี่ยนแปลงสุดขั้ว ในทาง ประชาชนหรือว่าในทาง
ในทางการบริหารการปกครอง อาจจะไม่ใช่ระบบนายกแล้วก็ได้
อยากจะกลับมาแบบเท่ๆไม่ติดคุก คือถ้ากลับมาแล้วยังไงก็ต้องติดคุกใช่ไหมคะ
ดวงยังไงก็โดนอยู่แล้วค่ะคือติดคุกอะ
เพราะเขาไม่อยากติดคุกที่สุด
หรือไม่ติดคุกอะหนูไม่ห่วงเท่าติดเชื้อในกระแสเลือดหนูกลัวเรื่องนี้มากกว่าไม่คุ้มกับการกลับมาแล้วก็ถามว่ากลับมาเท่ไหมอาจจะเท่ในวันแรกๆแต่หลังจากนั้นไม่เท่หรอกก็แนะนำท่านทักษิณว่าอยากกลับรักชีวิตตัวเองดีที่สุด
เขาอาจจะคิดว่าเขาอายุมากแล้ว70กว่าแล้วก็ใกล้ตายแล้วก็เลยกลับมาเสี่ยง
อย่าค่ะเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการทางการแพทย์ดีคนก็ฉีดสเต็มเซลล์ฉีดนู่นฉีดนี่70กว่าไม่เยอะโอ้ยท่านอยู่ได้90กว่าคนเป็นลูกเอาหลานไปหาดีกว่า
กลายเป็นยืดเยื้อ
เดือนสิงหาคิดว่ายังไม่ได้แต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งก็คือช่วงประมาณปลายเดือนก็คือวันที่20กว่าเป็นต้นไป21ถึงประมาณ28 29มันจะมีฤกษ์ที่ดีในการที่จะเอาคนหนึ่งขึ้นมามีเหตุให้มันวุ่นวายแล้วก็เข้าข้างในสภาไม่ได้ หรือมีปัญหาให้มันวุ่นวายไปหมด ก็ต้องทำใจกันหน่อย แล้วก็บอกเลยว่าประชาชนยิ่งลุกฮือเท่าไหร่ ก็ยิ่งเข้าเกมเขาเท่านั้น หนูจะบอกอย่างนี้บอกประชาชนเนาะว่าเดือนกันยาเนี่ยถ้าสมมุติเนี่ยลุกฮือรุนแรงปิดถนนหนักโดนรัฐประหารแน่นอน เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ใจเย็นๆ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ